ระบบถัดไปจะเป็นการเอา ท่อความร้อนหรือ heat pipe มาใช้ร่วมกับคอยล์เย็น อันเนี้ย มันเหมาะกับกรณีแบบวันนี้แหละครับ ความชื้นสูง เห็นไหม เล่าให้ฟังสถานการณ์ก่อนอ่ะ สมมุติเราเริ่มต้นที่อากาศเท่านี้ใช่ไหม30 องศาความชื้น 80% เราอยากได้อุณหภูมิ 25 ใช่ไหม เราก็เปิดแอร์ใช่ไหม อากาศวิ่งผ่านคอยล์เย็นใช่ไหมครับ วิ่งผ่านคอยล์เย็นอุณหภูมิลดลงเรื่อยๆจนกระทั่งมันแตะจุด น้ำค้าง แตะเส้นความชื้น 100% ใช่ไหมครับ อุณหภูมิยังคงต้องลดอยู่ใช่ไหม มันก็จะลดมาเรื่อยเลย แต่ว่าตอนที่มันลดลงเนี่ย ไอความสามารถในการอมความชื้นอ่ะในการอมไอน้ำมันจะลดลงเรื่อยๆ เพราะนั้นจะมีไอน้ำบางส่วน ควบแน่นกลายเป็นของเหลวใช่ไหม นึกออกไหมครับ แล้วก็ เกาะอยู่บนคอยล์เย็นหยดลงถาดแล้วก็ไหลไปทิ้งข้างนอกอะไรเงี้ยนะอ่ะ ช่วงนี้ช่วงที่เราเห็นตรงนี้นะครับ ช่วงนี้คือ cooling capacity ของมัน โอเคไหมครับ ความสามารถในการทำความเย็นมันก็คือช่วงนี้ ไอ้เส้นเอียงๆนี่คืออะไรนะ enthalpy ใช่ไหม ถูกไหมเราก็เอาจับ h ลบ h ใช่ไหมเราก็ได้แล้วอัตราการทำความเย็นเป็นเท่าไหร่ ทีนี้ ด้วยแอร์ที่เราติดตั้งเนี่ยมันมีขนาดการทำความเย็นเท่านี้มันก็จะทำความเย็นเท่านี้แหละ แล้วมันก็จะไปจบที่ 25 องศาได้นะครับ แต่พอมันจบ 25 องศาเนี่ยปรากฏว่า ความชื้นในห้องมันเป็น 80% น่ะ ในขณะที่ความสบาย ที่เราต้องการก็คร่าวๆก็คือ 25 องศา 50% ความชื้นสมมติ อันนี้มันก็ยังชื้นมาก เราก็จะรู้สึกแบบวันนี้ที่เป็นน่ะก็คือ เอ๊ะทำไมมันรู้สึกอึดอัดจังว่าอะไรเงี้ยทำไมเหงื่อมันออกลำบากรู้สึกตัวมันเหนียวเหนียวเหนอะเหนอะอะไรเงี้ยนึกออกไหมก็จะเป็นระบบนี้ก็จะเป็นสภาพนี้ มีข้อจำกัดอีกอันหนึ่งที่คุณจะต้องรู้ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าคุณเรียนแอร์กับผมบอกว่าไม่ใช่นี่หว่าใช่ไหม ถ้า อ๋อเพราะคุณเพิ่งเริ่มเรียนอันนี้ มันมีอันหนึ่งที่คุณจะต้องเข้าใจ ก็คืออันนี้
เด็กรู้ว่า
ไม่รู้รู้จัก sensible heat ratio เปล่าไม่รู้ รู้จักปะ
Sensible
ถ้านอกเรื่องนี้จะเริ่มใช้เวลาเยอะมาก เดี๋ยวจะเล่าเร็วๆแล้วกัน ความร้อนมี2ก้อนใช่ไหม sensible heat กับ latent heat ใช่ไหม sensible คือร้อนเย็นใช่ไหม วัดได้ด้วยอุณหภูมิใช่ป่ะ ถ้าเทียบกับ psychrometric chart ก็คือแกนนอน ถูกไหม ส่วน latent heat ก็คือความชื้น ถูกไหม เทียบกับ psychrometric chart คือแกนตั้ง ความชื้นในที่นี้หมายถึงตัวโอเมก้าครับ ตัวกิโลกรัมน้ำต่อกิโลกรัมอากาศแห้งอ่ะ คือแกนตั้ง โอเคนะ เวลาเราเอา sensible heat ตั้งหารด้วย heat ทั้งหมดรวมกันน่ะ sensible บวก latent เราก็จะเรียกมันว่า sensible heat ratio ใช่ป่ะ ถูกไหม sensible heat ratio ก็คือ sensible heat หารด้วย total heat ถูกไหม total heat ก็คือ sensible บวก latent นั่นแหละ โอเคไหม ทีนี้ อึดอัดเปล่าอึดอัดก็เปิดแอร์สักตัวหนึ่ง ไม่หรอกผมเล็งจะเปิดแอร์ตั้งนานแล้วแหละ เริ่มมีเพื่อนก็เลยบอกว่าเปิดแอร์อีกสักตัว มันหนาวใช่ไหมล่ะเดี๋ยวกำลังจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมมันหนาวเนี่ยนะ อ่ะ ทีนี้ โดยธรรมชาติ ของการทำความเย็นด้วยคอยเย็นเนี่ยคือลักษณะคอยขดไปขดมาแล้วเอาลมเป่าผ่านเนี่ย โดยธรรมชาติของมันอ่ะมันจะรับมือ มันจะทำงานที่สภาวะความชื้นสูงที่สุดที่เป็นไปได้คือ sensible heat ratio ไม่ต่ำกว่า 0.7 คุณฟังผมรู้เรื่องเปล่าไม่รู้ ถ้าโหลดเรามีแต่ sensible แปลว่า sensible heat ratio ของเราจะมีค่าเท่ากับ 1 ใช่ป่ะ ถูกไหมถ้าเรามีความชื้นมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น sensible heat ratio เราก็จะต่ำลงเรื่อยๆโอเคไหมครับ ธรรมชาติ โดยธรรมชาติในเชิงกายภาพอะของคอยพวกเนี้ย มันสามารถปรับตัวมันเองอะให้รับมือกับโหลดที่มี sensible heat ratio ระหว่าง 1 ถึง 0.7 ได้ ด้วยเหตุผลอะไรผมไม่มีเวลาอธิบายนะแต่ว่าให้เข้าใจว่ามีเรื่องพวกนี้อยู่นะครับ คอยพวกนี้โดยธรรมชาติทางกายภาพของมันอ่ะมันจะปรับตัวให้เข้ากับโหลดที่มีลักษณะ sensible heat ratio อ่ะ 1.9 .8.7 เนี่ยปรับได้ หมดด้วยจังหวะการตัดต่อของมันนี่แหละมันจะรับมือ กับโหลด พวกนี้ได้ แต่ว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่โหลดเราชื้นมากเหมือนวันนี้ สมมุติห้องเราโหลดณวันนี้อาจจะอยู่ที่ประมาณสัก 0.6 อะไรอย่างเงี้ย 0.5 อะไรเงี้ย sensible heat ratio เพราะมันชื้นมากใช่ป่ะ แอร์จะทำงานไม่ได้ มันจะรีดความชื้นได้แค่ถึงความชัน 0.7 แล้วมันจะลงต่ำกว่านี้ไม่ได้อีกแล้ว นะครับ ทีนี้แอร์เราเนี่ย มัน sense ด้วยอุณหภูมิใช่ป่ะเพราะว่ามันใช้เทอร์โมสตัท วันที่ความชื้นสูงๆและ sensible heat ratio เราไม่ค่อยสูงมากเนี่ย คือ คำว่าใช้เทอร์โมสตัทเนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่า มันจะสนใจเฉพาะ sensible load เท่านั้นนะ ถูกไหม เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่แอร์เนี่ยมันรับมือกับ sensible load จบแล้วมันก็จะตัด นึกออกไหม ตราบใดที่ความชื้นไม่เกินสัดส่วน 0.3 0.2 .1 นี่ผมพูดกลับทางนะตามผมนะถ้าความชื้นไม่เกินสัดส่วน 0.3 0.2 .1 เนี่ย ไอ้จังหวะตัดต่อเนี่ยมันรับมือกับความชื้นได้หมด เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันกำจัด sensible หมด latent จะถูกกำจัดตามไปด้วย แต่พอเป็นวันแบบนี้วันฝนตกมากๆ sensibility ratio ของโหลดเป็น 0.6 เนี่ย ก็เท่ากับว่ามันกำจัด sensible load จบก่อนเพราะมันไม่ร้อนเนี่ยวันนี้ถูกไหมพอมันกำจัด sensible load หมดปุ๊บแอร์ก็ตัดอ้าวแล้วความชื้นทำไงอ่ะ กำจัดไปได้นิดเดียวเองมึงตัดแล้วเพราะฉะนั้นความชื้นก็จะกองอยู่ในห้อง นึกออกไหมครับ สิ่งที่เราจะรู้สึกก็คือเฮ้ยมันก็ไม่หนาวนี่หว่าแต่ทำไมรู้สึกอึดอัดวะมันเหนียวเหนียวตัวยังไงก็ไม่รู้เพราะว่า ในเมื่อคอมมันไม่เดินความชื้นจะไม่ถูกกำจัด เหงื่อเราก็ไม่ออกไม่ออกเราก็อึดอัด นึกออกไหม กลไกในการต่อสู้กับสถานการณ์นี้ตามธรรมชาติของเราเลยก็คือเราก็จะเดินไป ลดเทอร์โมสตัทลง สัก1 องศาเพื่อให้คอมมันเดินนานขึ้น นึกออกไหมครับ บนรูปนี้ก็แสดงอาการนั้นเหมือนกันนะ สมมุติคุณทำให้คอมมันเดินนานขึ้นมันก็คือช่วงนี้ครับ นึกออกไหม คุณทำให้คอมมันเดินนานขึ้นเพื่ออะไรเพื่ออะไร เพื่อคุณจะดึงความชื้นตรงนี้ตรงแกนดิ่งของ psychrometric chart นะคุณจะดึงโอเมก้าลง นึกออกไหมครับ พอดึงลงมาเสร็จปุ๊บ ทำไงต่อเวลาอากาศลมมันพ่นออกมาจากหน้ากากแอร์เนี่ยอย่างถ้าเป็นเส้นน้ำเงินเหมือนเดิมใช่ไหมลมพ่นมาจากหน้ากากแอร์คือจุดนี้ใช่ป่ะ วิ่งเข้ามาในห้องมารับ load ในห้องใช่ไหม คนแสงสว่างอุปกรณ์กรอบอาคารอากาศระบายอากาศรั่วไหลมันก็จะวิ่งไปจุดควบคุมของเราคือ25นึกออกไหมครับ แปลว่าช่วงนี้คือช่วง load ในห้องเรา โอเคไหมถ้าเกิดเราตั้งเทอร์โมสตัทเย็นลงเพื่อดึงความชื้นออก เราก็เดิน overcool ลงมาปุ๊บ พ่นออกมาจากหน้ากากปุ๊บมารับ load ในห้องใช่ไหม load ในห้องช่วงนี้ใช่ไหม มันก็คือประมาณช่วงนี้ อ้าวแปลว่าอะไร แปลว่าห้องเรา หนาวอะใช่ไหมเย็นเกินปกติใช่ป่ะเราอยากได้25แต่ว่าเนื่องจากเราต้องการกำจัดความชื้นอ่ะเราต้องดึง อุณหภูมิต่ำลงปรากฏว่าห้องเราก็ดันเย็นเกินไปอีกความชื้นได้แล้วนะแต่ห้องเราดันเย็นเกินไปอีกสิ่งที่เขาทำคืออะไร reheat ก็คือเอา load เทียมก็เอาความร้อนก้อนนึงมาตั้งในห้องเช่นฮีเตอร์ นึกออกไหมครับเพื่อดึงให้มันขึ้นมาที่อุณหภูมิ25แล้วเราจะได้อยู่ที่ความชื้น 50% คือความชื้นสัมพัทธ์อ่ะมันแปรตามอุณหภูมิถูกไหมอ่ะอันนี้คุณต้องเข้าใจอันนี้ด้วย นึกออกไหมผมถึงไปพูดที่แกนตั้งก่อนแต่ความรู้สึกเรามันดันไปรู้สึกที่ความชื้นสัมพัทธ์ซะอีกอะไรเงี้ยมันก็เลยจะเวียนหัวหน่อย นึกออกไหม เลอะเทอะไปแล้วเดี๋ยวลบก่อนนะ เลยบอกว่ามันค่อนข้าง ปวดหัวหน่อยอะ นึกออกไหมครับทีนี้เอาใหม่เริ่มต้นสถานการณ์ทั่วๆไปก็ อุณหภูมิอากาศเข้ามาใช่ไหม เย็นลงเย็นลงใช่ไหมครับจากนั้นพ่นออกมาเข้าสู่ห้องใช่ไหมมันรับโหลดในห้องปึ้งขึ้นมา ก็ไปอยู่ที่สภาวะ25อย่างที่เราต้องการแต่ว่ามันดันชื้นเกินไป วิธีแก้ไขของเราก็คือเราจะทำเทคนิคที่เรียกว่า overcool and reheat นะครับ overcool ก็คือทำให้เย็นลงไปอีก ทำให้เย็นเพื่อดึงโอเมก้าลงมา นึกออกไหมครับพอดึงลงมาปุ๊บ เวลามันพ่นออกมารับโหลดในห้อง โหลดไม่พอที่จะดึงมันกลับมาที่25องศาเราต้องเติมโหลดเทียมเข้าไปก็คือต้อง reheat มันเข้าไป ถึงจะดึงขึ้นมาที่25ได้ นึกออกไหมครับคือเป้าจริงๆเราอยากได้ 50% ความชื้นใช่ไหมอยากได้ความชื้นสัมพัทธ์50เราก็ต้องคำนวณก่อนแหละว่า25องศาเว้ย ความชื้นสัมพัทธ์ 50% ไว้ตรงกับโอเมก้าเท่าไหร่ นึกออกไหมครับแล้วเราก็ดึง overcool ลงมาให้เราได้โอเมก้าเท่านั้นน่ะ โอเคไหมครับเพื่อเวลามันเข้ามาเจอโหลดในห้องเวลาไปเจอ reheater แล้วมันจะได้25องศาแล้วก็ตรงกับ 50% ความชื้นพอดี โอเคไหมอันนี้รายละเอียดถ้างงๆเดี๋ยวมาถามหลังไมค์ได้เพราะว่าจริงๆมันต้องพูด ซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาแล้วคุณต้องไปนั่งเพ่งของคุณเองด้วย นึกออกไหมเพราะว่า ไอ้เรื่องนี้ตอนที่ผมเรียนผมไปเข้าใจจริงๆตอนป.โท แล้วผมก็ใช้เวลาเพ่งกับมันอยู่ประมาณสัก3อาทิตย์อะ กว่าจะเริ่มเห็นภาพว่าอ๋อมันเป็นเช่นนี้เองอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ อ่ะทีนี้ทำไงต่อ ถ้าเรา overcool มันนี่คืออะไร แอร์เดินนานกว่าปกติก็กินไฟใช่ไหม แถม ยังดันเอาฮีเตอร์มาเติมอีกก็กินไฟอีกต่อหนึ่งนึกออกไหมครับเขาก็เลยแก้ลำ overcool reheat ที่ใช้พลังงานด้วยการเอา heat pipe มาใช้ ถามว่า heat pipe คืออะไร มีใครเรียน heat pipe มาบ้างเปล่า <coughs> มีไหม heat pipe ก็วางเอียงๆอยู่อย่างนี้ใช่ไหม ถูกป่ะด้านในก็จุสารทำความเย็นอยู่ใช่ไหม ถูกไหมครับสารทำความเย็นที่ว่าจะเป็น R อะไรก็ได้นะหรือว่าจะเป็นน้ำก็ได้นะน้ำบริสุทธิ์นี่แหละ เขาทำไงอ่ะเขา แว็กรู้จักแว็กป่ะ แว็กท่อคือดูดอากาศออกให้หมดอ่ะทำให้มันเป็นสุญญากาศอ่ะดูดอากาศออกให้หมด จากนั้นคุณก็เติมสารทำงานเข้าไป จะเป็น R เบอร์อะไรก็ไม่รู้หรือจะเติมน้ำเข้าไปก็ได้ แต่เขารู้สึกเขาจะเลี่ยงใช้น้ำอ่ะเพราะว่า น้ำแรงดันมันสูง มีใครทำเรื่อง heat pipe กับแลบอาจารย์นิพงศ์อาจารย์ ณัฐวุฒิอะไรบ้างไหม ในอดีตห้องนั้นเคย ระเบิดไปทีนึงอ่ะเพราะว่า heat pipe ใช้น้ำอ่ะแล้วพอดีแรงดันมันสูงแล้วมันยิงออกมาตึ้มแล้วก็วิ่งกระจาย หลอดไฟตกลงมากระจกข้างหลังแตกไปอันนึงอะไรเงี้ย โอ้ยคณะเสียงมันดังมากไงคณะนี่แตกตื่นเลยรองบริหารสมัยนั้นต้องรีบขึ้นมาดูว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะ ก็ เล่าให้ฟังแต่ว่าพอใช้พวกน้ำยาแอร์ที่เป็นเบอร์ R ต่างๆอะไรนี่ก็ปลอดภัยหน่อยแรงดันน้อยไม่ต้องห่วง อ่ะหลักการทำงานเป็นไงหลักการทำงานเป็นไง หลักการทำงานเป็นไงครับ หลักการทำงานเป็นไง มันจะมีปลายสองด้านใช่ไหม ด้านหนึ่งเป็น evaporator ด้านหนึ่งเป็น condenser โอเคไหมครับ ปลายด้านต่ำหรือด้านหรือ evaporator เนี่ยก็ จะเอาไปแหย่ในที่ที่คุณต้องการดูดความร้อน มันก็จะซับความร้อนจากรอบๆตัวใช่ไหม บางส่วนก็จะระเหยขึ้นไปใช่ปะ ไปถึงปลายอีกด้านหนึ่งปลายอีกด้านหนึ่งเป็นปลายที่คุณระบายความร้อนก็ไปอยู่ในที่ที่มันแบบคายความร้อนทิ้งได้นะครับ ก็คายความร้อนทิ้งไป มันก็จะควบแน่นเป็นของเหลวอีกใช่ไหมมันก็จะไหลด้วยแรงโน้มถ่วงตกลงมาข้างล่างอีก แล้วมันก็จะวนเวียนไปอย่างเงี้ยโดยธรรมชาติ ไม่ต้องมีเครื่องจักรไม่ต้องมีมอเตอร์ไม่ต้องมีปั๊ม โอเคไหมครับเพราะฉะนั้น heat pipe มันก็เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการ แลกเปลี่ยนความร้อนจากจุดหนึ่งไปทิ้งอีกจุดหนึ่งโดยที่ไม่ต้องใช้พลังงาน โอเคไหม พอนึกออกนะ ทีนี้ถามว่าแล้วเขาเอามาใช้งานยังไงเขาก็เอามาใช้งานแบบนี้ครับ เขาก็จะเอา heat pipe เนี่ยมาคร่อมคอยเย็นเอาไว้นะครับ ตรงนี้คือ heat pipe ใช่ไหมตรงนี้ก็จะเป็นแผงเลยนะแล้วก็เชื่อมไว้ ด้านนี้อาจจะเป็นด้านอะไรนะ evaporator ใช่ไหมระเหยมาใช่ไหม พอควบแน่นเสร็จมันก็ไหลลงมาแล้วก็ ไหลกลับมาทางนี้โอเคไหมครับด้านนี้เป็นด้าน evap ของ heat pipe นะครับด้านนี้เป็นด้าน condenser โอเคไหมด้านคาย เกิดอะไรขึ้นในการติดตั้งแบบนี้ เราเอาลมวิ่งผ่านเข้ามาใช่ไหมครับปะทะกับปลายด้านดูดความร้อนของ heat pipe เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น heat pipe ก็จะซับความร้อนไปก่อนใช่ไหม ถูกไหม อากาศที่หลุดออกมาตรงนี้ก็จะเย็นลงหน่อยนึงใช่ไหมภาษาเราจะเรียกว่ามันได้รับการ pre-cool 1จังหวะโอเคไหมครับ pre-cool เสร็จปุ๊บความร้อนไปไหนครับความร้อนอมอยู่ด้านนี้นะ ถูกไหมอมอยู่ด้าน evaporator ด้านปลายด้านหนึ่งของ heat pipe ใช่ไหม แล้วก็ทำให้น้ำยาระเหยไป ที่ปลายอีกด้านหนึ่งใช่ไหมอ่ะ พักไว้ก่อนมาดูเส้นอากาศก่อนอากาศ pre-cool ลงมาเสร็จปุ๊บวิ่งไปเข้าคอยเย็นใช่ป่ะ มันก็ถูกทำให้เย็นลงใช่ไหม ไปแตะจุดน้ำค้างปุ๊บก็ทั้งเย็นลงทั้งความชื้นลดลงใช่ไหมแล้วก็หลุดออกมาตรงนี้ ไอการที่เรา pre-cool มันไปก่อนเกิดอะไรขึ้น การที่เรา pre-cool มันไปก่อนเกิดอะไรขึ้น กลับมาที่รูปนี้ก่อนนะ อ่ะ การที่เรา pre-cool ไปก่อนเนี่ยผมหยิบเส้นนี้มาขยายนะผมหยิบเส้นนี้มาขยายนะ มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็วิ่งมาเจอโหลดในห้องใช่ไหมครับ การที่เรา pre-cool มันไปก่อนเกิดอะไรขึ้น แปลว่าความร้อนตรงนี้ครับ ความร้อนตรงนี้ ถูกตัดไปก่อน ถูกไหม เสร็จแล้วอากาศที่วิ่งเข้าคอยเย็นจริงๆคือจุดนี้ใช่ป่ะอันนี้สมมติที่จุดหนึ่งจุดที่สองใช่ไหมจุดที่สองถึงจะเป็นจุดที่อากาศเริ่มปะทะคอยเย็นจริงๆใช่ป่ะ ถูกป่ะ คิดต่อได้ไหม cooling capacity อยู่ตรงนี้ใช่ไหมเห็นป่ะ cooling capacity ตรงนี้ จากเดิมที่มันเคยเริ่มตรงนี้แล้วมาจบตรงนี้ใช่ไหม มันจะถูกขยับใช่ป่ะ ถูกป่ะ cooling capacity มันจะเริ่มถูกขยับใช่ไหมมาเริ่มตรงนี้แทน แล้วพอเริ่มตรงนี้แล้วมันจะไปจบตรงไหน มันก็ต้องจบต่ำกว่าเดิมใช่ป่ะ นึกออกไหมมันเหมือนคุณย้าย cooling capacity ตรงนี้ขยับมาเป็นตรงนี้ เกิดอะไรขึ้นครับ แปลว่าคุณจะทำความเย็นได้ลึกขึ้นใช่ไหม พอทำความเย็นได้ลึกขึ้นปุ๊บก็แปลว่าความชื้นคุณจะถูกกำจัดมากขึ้นใช่ป่ะ เก็ตไหม โอเคไหม แต่พอมันหลุดออกมา ปึ๊บ มันก็มารับโหลดในห้องใช่ไหมมันก็จะไปไม่ถึงจุดที่เราอยากได้อะนึกออกป่ะเพราะมันเย็นเกินไปแล้วไงตอนนี้ แต่ heat pipe ทำไงครับ ฉันก็เอาก้อนเมื่อกี้ที่ตัดมานี่แหละ กลับมาปะข้างหลังนี่แหละ ถูกไหม กลายเป็นว่าอะไรมันก็กลับมาที่อุณหภูมิที่คุณอยากได้ตั้งแต่แรกได้แล้วไง นึกออกไหมไอการย้ายความร้อนตอนต้นไปปะเอาไว้ตอนท้ายเนี่ยมันทำให้คุณทำความเย็นได้ลึกขึ้น ดึงความชื้นออกได้มากขึ้น โดยที่คุณไม่ต้องเสียพลังงานเลย โอเคไหมครับ โดยเท่าที่ผมเคยอ่านมา heat pipe จะช่วยให้ sensible heat ratio ของคอยเย็นของคุณขยับจากจุด7จากไอ้ minimum ของมันอะจุด7อะ ลงไปอยู่ที่จุด6หรือจุด5ได้ นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณเจอสถานการณ์ที่ต้องรับมือกับความชื้นสูงๆอย่างเงี้ยแทนที่คุณจะต้องไปใช้ระบบ overcool reheat คุณลองคำนวณดูว่าถ้าคุณเอา heat pipe มาเสียบเนี่ย แล้วปรับให้ sensible heat ratio ของคอยคุณจากจุด7ให้เหลือจุด6 จุด5ได้เนี่ย มันจะประหยัดพลังงานได้ดีกว่า อย่างนี้ get ไหมครับ เนาะแต่ว่าโดยกระบวนการข้างในจริงๆมันอาจจะมีอะไรซับซ้อนกว่านี้นะเรื่องกระบวนการที่เป็น psychrometric ของมันนะครับ ทีนี้เขาใช้ที่ไหนบ้างที่ต้อง เล่นเรื่องความชื้นก็ หลักๆที่พอจะนึกออกก็อย่างเช่นอันนี้ใช่ไหมอิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหม ชื้นมากก็ วงจรก็เสียหายแห้งเกินก็ ไฟฟ้าสถิตเกิดก็วงจรอิเล็กทรอนิกส์ที่มันละเอียดอ่อนก็เสียหายได้เหมือนกัน อาหารใช่ไหมต้องคุมความชื้นยา นี่ อะไรนะ ถ้าเกิดยิ่งเป็นยาเม็ดอะยาผงอะ มันก็ต้องคุมความชื้นนึกออกไหมครับ พอนึกออกไหมเครื่องมือสื่อสารก็จะเป็นเรื่องอิเล็กทรอนิกส์เหมือนกันอะไรเงี้ย ก็ประมาณนี้ถ้าเกิดเราใช้ heat pipe ไปช่วย ก็จะ สะดวกขึ้นนะครับ อีกการหนึ่งเป็นระบบ เล็กๆน้อยๆนะครับเขาเรียกว่า thermal storage ตัวย่อเขาเรียกว่าเป็น TES นะครับมันย่อมาจาก thermal energy storage ไอเดียง่ายๆเล่นกับค่าไฟนะครับ ค่าไฟเราเนี่ย หลักๆก็คือ TOU ถูกไหมกลางวันแพงกลางคืนถูกใช่ป่ะ ถูกไหมเสร็จแล้วสมมุติถ้าเราเป็นอาคารสำนักงานเราใช้งานกลางวันเป็นหลักสมมุติเราทำความเย็นด้วย chiller เป็นหลักอย่างเงี้ย ปกติก็คือกลางวันเราก็เปิด chiller ใช่ไหมทำความเย็นไปกลางคืนเราก็ปิด แปลว่าอะไรครับ แปลว่าเราโดนจังหวะค่าไฟแพงตลอดเวลาเลยถูกไหม เขาก็มีคนแก้ไขมาว่าเป็นงั้นก็ใช้อันนี้ไง thermal storage ทำไงก็ ให้เดิน chiller ตลอด 24 ชั่วโมง กลางวันก็เดินไป ส่วนกลางคืนก็ให้เดินแล้วทำน้ำเย็นหรือทำน้ำแข็งเก็บเอาไว้ แล้วพอตอนกลางวันพรุ่งนี้เช้าก็เอาน้ำแข็งหรือน้ำเย็นมาใช้ร่วมกับ chiller แปลว่าอะไรครับ
เพิ่มความเย็น
แปลว่า chiller เราจะทำความเย็นน้อยลงอ่ะนึกออกไหมคือเราจะใช้ chiller ตัวเล็กลงได้ นึกออกไหมเนี่ยนึกภาพออกไหม นึกออกไหมเนี่ย ถ้าเรานึกภาพเป็นกราฟเวลาได้ออกได้เนี่ยจะเริ่มจะคิดว่าจะเข้าใจมากกว่านี้ เดี๋ยวลองดูนะ ทำไงให้เป็น12ชั่วโมงอะ8โมงเช้าถึง2ทุ่มสมมติ20 น. 12ชั่วโมงใช่ไหม สมมติกลางวันเดิน chiller กลางคืนหยุดทรงก็จะเป็นแบบนี้ โอเคไหมครับสมมติตรงนี้คือ chiller 300 ตันสมมตินะ โอเคไหมแต่ว่าถ้า เอาใหม่ถ้าเราเดิน ทั้งวันทั้งคืนโดยกลางคืนทำเป็นน้ำแข็งเก็บไว้สมมุตินะ เราสามารถเลือกใช้ chiller ขนาด150 ตันได้ แล้วเราก็เดินทั้งวันทั้งคืน อุ้ย อ้าวเกิดอะไรขึ้นอ่ะ อ้าวตายละ สงสัยเครื่องมันจะร้อน มันรู้เวลาด้วยนะเนี่ยมันใกล้เที่ยงนะ อยู่ไหนอะ ใจเย็นๆใกล้จบละ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง วันนี้กลายเป็นว่า คอมพิวเตอร์ผมสู้ได้แต่ iPad ผมสู้ไม่ได้ ขนาดแกะออกจากซองแล้วนะเนี่ย เอาใหม่ อ่ะ8 โมง 2 ทุ่ม 300 ตันใช่ไหม ถ้าเราเดินตรงนี้หยุดที่2 ทุ่มมันก็จะเป็นทรงแบบนี้นะครับนี่คือความเย็นที่เราต้องทำแหละไอ้กล่องสี่เหลี่ยมอันนี้นะครับ ถูกไหม แต่ว่า พอ ถ้าเราเดิน24 ชั่วโมงนะครับ ถ้าเราเดิน24 ชั่วโมงเราอาจจะใช้ chiller ที่ตัวเล็กลงได้ครึ่งหนึ่งใช่ไหม ถูกปะ ไอ้ช่วงกลางวันน่ะเราก็ทำตรงนี้ไปใช่ไหม ถูกปะแล้วส่วนที่ขาดไปข้างบนนี่เอามาจากไหน ส่วนที่ขาดไปข้างบนเราก็เอาตรงน้ำแข็งตรงนี้กับน้ำแข็งตรงนี้มาเติมไง นึกออกไหมครับไอเดียอย่างนี้คือ thermal storage system เนาะ ประเด็นคือ มันไม่ประหยัดพลังงาน แต่มันประหยัดค่าไฟ ถูกไหม เพราะว่าถ้าคำนวณพื้นที่ใต้กราฟเนี่ยไม่ว่าจะเป็น300 ตัน 12 ชั่วโมงหรือว่า150 ตัน 24 ชั่วโมงอ่ะจริงๆมันใช้พลังงานเท่ากันแหละ ถูกไหมครับเพียงแต่ว่ามันเกลี่ยโหลดไปเดินกลางคืนที่ค่าไฟถูกงั้นในภาพรวมค่าไฟจะลดลงแต่ในขณะที่พลังงานจริงมันไม่ได้ลดลงหรอกพลังงานมันก็เท่าเดิมแหละ โอเคไหมเพราะฉะนั้นมาตรการนี้เล่นกับค่าไฟไม่ได้เล่นกับเรื่องพลังงาน โอเคนะ อาคารที่เขามักจะพูดถึงว่าทำ thermal storage ก็คืออาคารสำนักงานใหญ่ ธนาคารไทยพาณิชย์ SCB สำนักงานใหญ่ ซึ่งระบบ thermal storage ใช้งานไม่ได้มาหลายปีแล้ว นะครับ เหมือนเดิมก็คือ เมื่อไหร่ที่เราใช้ระบบซับซ้อนน่ะ คนเดินเครื่องอ่ะ คนเดินเครื่องหรือว่าคน operate เครื่องอ่ะตามไม่ทัน คือช่างที่ดูแลอาคารเราก็คือช่างอ่ะส่วนใหญ่เขาจะไม่ใช้วิศวกรคุมอ่ะ นึกออกไหมมันถ้าเกิดเขาไล่ตามไม่ทันมันก็จะใช้งานไม่ได้เต็มที่แล้วสักพักหนึ่งมันก็จะต้องเลิกใช้ไปอะไรเงี้ยก็เล่าให้ฟังว่าทรงมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ